อาจารย์ที่ปรึกษากับแนวทางในการส่งเสริมสุขภาวะทางจิตให้กับนักศึกษา โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สุขภาวะทางจิตที่ดีเป็นอย่างไร ว่ากันว่าคนที่มีสุขภาวะทางจิตที่ดีนะครับ จะต้องมีสภาพจิตใจที่เป็นสุข สามารถเข้าใจความสามารถของตนเอง สามารถเผชิญและแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นประโยชน์ต่อสังคม รวมทั้งสามารถสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ปัญหาสุขภาพจิตที่พบบ่อยในนักศึกษาคือ ภาวะซึมเศร้า คนที่มีภาวะซึมเศร้าครับ จะเป็นกลุ่มอาการและอาการแสดงที่มีความผิดปกติทางด้านอารมณ์ โดยมีอาการซึมเศร้า หดหู่ จากความคิดที่บิดเบือน มีความคิดอัตโนมัติทางด้านลบต่อตนเอง ต่อโลก ต่ออนาคต รู้สึกว่าตนเองไร้ค่า ท้อแท้ สิ้นหวัง แยกตัวจากสังคม ไม่สนใจในการทำกิจกรรมต่างๆ มีความคิดอยากตาย เบื่ออาหาร และนอนไม่หลับ ภาวะซึมเศร้าที่เกิดจากปัจจัยทางด้านจิตใจครับ จะมีบุคลิกภาพต่อต้านสังคม ยอมตามหรือพึ่งพาผู้อื่นสูง ชอบเรียกร้องความสนใจ คิดบิดเบือน ไม่สมเหตุสมผล มองโลกในแง่ร้าย มองภาพลักษณ์ของตนเองแย่ ขาดความมั่นใจในตัวเอง ลักษณะนิสัย จะมีอารมณ์อ่อนไหว ไวต่อสิ่งเร้า มีอารมณ์ด้านลบมากกว่าด้านบวกเมื่อเผชิญปัญหาที่ไม่เหมาะสมจะเกิดความเครียดได้ง่าย เช่น หลีกหนีปัญหาหรือขาดทักษะในการจัดการปัญหา โทษตัวเอง เก็บกด ไม่สามารถแสดงอารมณ์ออกมาได้ การเลี้ยงดูอาจเกิดจากการถูกตามใจมาก ปล่อยปละละเลย หรือเข้มงวดและใช้เหตุผลในการเลี้ยงดูมากจนเกินไป ภาวะซึมเศร้าที่เกิดจากปัจจัยทางด้านสังคมครับ ไม่ว่าจะเป็นสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวสัมพันธภาพกับผู้อื่น การเรียน การสนับสนุนทางด้านสังคม สภาพสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม การเมือง ค่านิยม วัฒนธรรม ปัญหาการบูลลี่ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี สื่อต่างๆ โรคระบาด ระดับอาการซึมเศร้า ระดับน้อย คนที่มีอาการซึมเศร้าระดับน้อยจะไม่สดชื่น ไม่แจ่มใส อาจมีสาเหตุหรือไม่มีสาเหตุใดๆ ระดับปานกลาง คนที่มีอาการซึมเศร้าระดับปานกลางจะมีผลกระทบกระเทือนต่อชีวิต ครอบครัว การเรียน แต่ยังสามารถดำเนินชีวิตประจำวันอยู่ได้ จะมีความรู้สึกอึดอัดใจ การพูดจาจะเป็นไปอย่างยากลำบาก ความคิดเชื่องช้า วิตกกังวลมากขึ้น ซึ่งแสดงออกโดยการย้ำคิดย้ำทำ ระดับรุนแรง คนที่มีอาการซึมเศร้าระดับรุนแรงจะมีอาการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมอย่างเห็นได้ชัด จะสนใจสิ่งแวดล้อมน้อยลง มีความวิตกกังวลสูง นอนไม่หลับ อาจมีความคิดฆ่าตัวตาย จำเป็นต้องได้รับการรักษา ความแตกต่างของอารมณ์เศร้า ภาวะซึมเศร้า และโรคซึมเศร้า คนที่มีอารมณ์เศร้าครับ จะเป็นคนที่มีภาวะทางอารมณ์ด้านลบที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว เกิดได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัย เมื่อเผชิญกับความสูญเสียหรือความผิดหวัง คนที่เป็นภาวะซึมเศร้าครับ จะมีลักษณะอารมณ์ทางลบที่แย่ลงจากความทุกข์ทรมาน จากความเจ็บป่วย จากการสูญเสีย ความเสียใจ ผิดหวัง หรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ทำให้เกิดความคิดสับสน ส่วนคนที่เป็นโรคซึมเศร้านั้นจะเกิดจากสารสื่อประสาทในสมองแปรปรวนไม่สมดุล เป็นความผิดปกติของอารมณ์ เกิดอารมณ์เศร้าในระดับรุนแรงยาวนานและเรื้อรัง มีอาการต่อเนื่องมากกว่า สอง สัปดาห์ขึ้นไป ความแตกต่างด้านผลกระทบของอารมณ์เศร้า ภาวะซึมเศร้า และโรคซึมเศร้า ผลกระทบจากอารมณ์เศร้าครับ จะร้องไห้ สูญเสียพลังและประสิทธิภาพในการทำงานชั่วคราว นอนไม่หลับทานอาหารได้น้อย ส่วนผลกระทบที่เกิดจากภาวะซึมเศร้านะครับ จะคล้ายกับโรคซึมเศร้าครับ แต่ว่าจะมีความรุนแรงของผลกระทบน้อยกว่า ส่วนผลกระทบที่เกิดจากโรคซึมเศร้านะครับ อาจจะใช้สารเสพติดหรือแอลกอฮอล์เพื่อจัดการกับอารมณ์ จะเกิดความคิดทำร้ายตนเอง และพฤติกรรมฆ่าตัวตาย เกิดความบกพร่องในการดำเนินกิจวัตรประจำวันต่างๆ ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษาอาการมักจะรุนแรงมากขึ้น และมีโอกาสเกิดซ้ำได้ง่าย แนวทางการช่วยเหลือผู้มีภาวะซึมเศร้า จะเริ่มจากการประเมินภาวะซึมเศร้าและค้นหาสาเหตุ กำหนดเป้าหมายระยะสั้น เน้นการป้องกันการทำร้ายตนเอง ให้ความช่วยเหลือ ถ้าผู้ป่วยเสียใจจนขาดสติต้องให้กำลังใจ เน้นการปรับตัวกับสถานการณ์ การระบายปัญหา ฝึกทักษะการเผชิญปัญหา กำหนดเป้าหมายระยะยาว โดยการทำความเข้าใจกับปัญหา และฝึกการเผชิญปัญหา สร้างคุณค่าและเป้าหมายในตนเอง ให้ความเป็นมิตรกับผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า เป็นเพื่อน เพื่อให้รู้สึกอบอุ่นไม่ว้าเหว เอาใจใส่ ตอบสนองความต้องการอย่างเหมาะสม รับฟังเรื่องราวความไม่สบายใจ แสดงความปรารถนาดีและอดทนต่อพฤติกรรมเชื่องช้า ไม่แสดงความเบื่อหน่าย ไม่ตำหนิพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง แสดงท่าทียอมรับ สังเกตพฤติกรรมและการเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิด ดูแลด้านร่างกาย ทั้งการนอน การรับประทานอาหาร และการออกกำลังกาย เทคนิคการให้คำปรึกษาของอาจารย์ที่ปรึกษา โดยการใช้กระบวนการให้คำปรึกษา ห้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง การสร้างสัมพันธภาพ สอง การสำรวจปัญหา สาม การเข้าใจในปัญหา สี่ การวางแผนแก้ปัญหา ห้า การยุติการปรึกษา เทคนิคการให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต เริ่มจากการเริ่มต้นให้คำปรึกษา ต่างเป็นคนแปลกหน้าของกันและกัน ต้องสร้างบรรยากาศให้รู้สึกผ่อนคลาย ใช้คำถามเริ่มต้นนำการสนทนาด้วยการทักทายเรื่องทั่วไป การตั้งคำถามต้องเป็นการตั้งคำถามเพื่อใช้หาข้อมูล เป็นการตั้งคำถามเพื่อช่วยให้เข้าใจและยอมรับตนเอง ใช้คำถามในลักษณะกลางๆ ปลายเปิด ใช้เทคนิคการเงียบและการฟัง เปิดโอกาสให้พูดหรือเล่าเรื่องราวของตน ไม่จำเป็นต้องหาวิธีทำลายความเงียบ เพราะจะเป็นการขัดขวางการทบทวนเรื่องราวและความรู้สึก ใช้เทคนิคการให้ความกระจ่าง เพื่อซักถามข้อมูลที่คลุมเครือให้ชัดเจนขึ้น ทำความเข้าใจคำพูดของผู้รับคำปรึกษาให้เกิดความชัดเจนมากขึ้น เพื่อให้เพิ่มเติมขยายความคำพูดมากยิ่งขึ้น ใช้เทคนิคการสะท้อน Reflection of Feeling เพื่อช่วยให้ตระหนักถึงความรู้สึกของตนเอง Reflection of Content เพื่อช่วยให้ตระหนักในเรื่องราวของตนเอง ใช้เทคนิคการเสนอแนะ โดยชี้แนะแนวทางให้ได้พิจารณาทางเลือกในการแก้ไขปัญหา รวมไปถึงรายละเอียดข้อมูลที่จำเป็นเพื่อประกอบการตัดสินใจ ตัวอย่างเครื่องมือของอาจารย์ที่ปรึกษา โดยกำหนดกิจกรรมสำหรับนักศึกษาที่มีภาวะซึมเศร้าหลังจากการให้คำปรึกษา เช่น การเขียนบันทึกเรื่องราวที่ดีหรือเรื่องราวที่ผ่านไปได้ด้วยดีอย่างน้อยวันละสามเรื่อง กำหนดให้ออกไปทำกิจกรรม เช่น ออกกำลังกายอย่างน้อยสามครั้งต่อสัปดาห์ การกำหนดให้มีการบันทึกความคิดความรู้สึกต่อเหตุการณ์ต่างๆ การฟังอย่างลึกซึ้งเป็นการฟังสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ฟังอย่างใส่ใจ ฟังผู้พูดอย่างแท้จริง ฟังด้วยหู ทะลุถึงหัวใจ